สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม fridaynight นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเป็นตำรวจเถื่อนใน Tinder City นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็นี่นะครับรถตำรวจอะไรคือครบนะครับผมก็จะมาเป็นตำรวจเถื่อนให้ดูนะครับ เฮ้ยฮัลโหลครับพี่ชายครับ โทษทีนะครับ โทษโทษโทษทีครับผม ฮัลโหลครับ โทษทีครับโทษทีอะไรนะครับ
ซ่อมให้หน่อยได้ไหมครับ
ซ่อมเหรอครับ
ไม่ครับรถจะพังเลย
ไม่ไม่ซ่อมครับ
อ้าว ซ่อมไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะเมื่อกี้ตัวชนชนผมมาในนี้อ่ะ
โทษทีนะครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งออกมาจากที่ที่ซ่อมที่ที่ซ่อมรถตรงนั้นด้วย
อ๋อผมซ่อมให้แก๊งไม่ได้จริงๆครับผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
คุณครับคุณครับ อ่าเดี๋ยวลงรถมาก่อนนะครับเดี๋ยวซ่อมให้ผมว่าถามแล้วเขาบอกได้อะ ซ่อมแม่มึงไงได้หีสัตว์ <laughs> เสื้อสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดี ไป หรือไปกับหนุ่มบ้า โอ้ยโรงพยาบาลคนเยอะซะด้วย โอเคครับผมอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ ข้างในคนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจัดการสองคนนี้ก่อนแล้วกันนะ
ชิคกี้
ฮัลโหลครับ
ชิคกี้น่ารักไง
ได้ครับ
ผมขออนุญาตจับกลุ่มนะครับ
ป๊าก็เลยรับชิคกี้เป็นลูก
ขออนุญาตจับกลุ่มนะครับ
ข้อหาอะไร
ตามไป
ข้อหาหน้าตาพี่เหมือนหีครับ
ฮะ
อย่างนี้ได้ไหมครับ หน้าตาพี่อัปลักษณ์ครับ
เอ้ยคุณว่าหลานสาวผมได้ไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมว่าพี่อะ
ว่าผม
ใช่ใช่ครับ ทำไมอะ
อืมก็แล้วแต่อะ
ก็แล้วแต่อะไรอะ
อืมจะจับก็แล้วแต่ อุ้ยแต่ในตัวมีของดำดิไม่ได้อะไม่ให้จับ
อืมทำไมอะก็ผมจะจับอะ
อู
งั้นเอาอย่างงี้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 ผม
้จะเป็นตำเกือบจะเป็นตำรวจนะกลัวจังเนี่ย
ไม่ไม่ผมขอจับลูกคุณทำเมียได้ป่ะอย่างนั้นอะ
นี่ไม่ใช่ลูกผมนี่หลานผม
เอาหลานเหรอเออหลานอะได้ป่ะ บีบหีก็ได้บีบบีบจิ๋มอะ
ไม่ได้
<laughs> บีบจิ๋
ป๊า
เดี๋ยวแบบ
มได้ป่ะ
ป๊า
ตามเขาเอง
ไม่ไม่ก็ผมถามนายอะ
ไม่เกี่ยว
ตำรวจครับ
ครับผม
มีเงินสักสองพันไหมครับ ขอยืมเงินหน่อยครับ
อ่าได้ครับผม
ไอ้นี่ไม่น่าไว้ใจว่ะ
จัดไปครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับตอนที่เลื้อนเนี่ยผมแนะนำให้เราเปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอันนี้คือผมลืมเปิดนะเดี๋ยวจะใส่เพลงให้แล้วกันนะเพราะบางทีแบบแบบใครเข้ามาด่าอะไรเราอย่างนี้จะได้ไม่ค่อยได้ยินครับจะได้ยินแบบแว่วๆครับเราก็ด่าสวนไปบ้างก็ได้หรือทำแบบเป็นคนแบบหูหนวกอะไรเงี้ยครับ ฮัลโหลครับคุณหมอ
อะไรเนี่ย ครับ
ครับผมว่าไงครับ
ทำอะไรอะคุณทำอะไรเนี่ย
ผมแค่ยิงประชาชนครับ
นายกเหรอ
ยิงทำไมอ่ะ
เขาพูดไม่ดีกับหนูอ่ะ
พูดไม่ดีตรงไหนครับ
เขาทำไมอ่ะ
ตู้นม
เอาก็เขามาขอตังค์ผมอะ
ใช่ครับ
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรยิงเขาล่ะครับ
ไม่รู้อะครับ มีเฮียอะไรป่ะครับ ทำไมครับไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
อ่าพูดนะ
ได้ดิ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับแล้วแล้วคุณต่อยทำไมครับเนี่ยคุณคุณผมผมขอดีๆป้าผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ
เอา ไม่ไม่ไม่ก็ผมไม่ให้ครับ
เล่นเลย
เขาเป็นตำรวจจริงๆเหรอ
คุณด่าคุณทำไม
แบกลิดพ่อมึงอะทำอะไรกูได้กาก
คุณยึดเอาครับ
I'm back. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go.
คุยแล้ว
I play Pokemon Go
ห้องครัวแหละ
นั่นแหละเอาดิชนดิไอ้เหี้ย
every day. I play Pokemon Go.
อะไรอ่ะ
When I wake up,
ไม่ใช่ประชาชน
I grabbing my phone. I wanna catch 'em all.
ทำอะไรกูได้อะ
ไม่
I wanna play Pokemon all day long, all day long.
ไม่ไม่ปัญญาอ่อนเลยกูทำอะไรอ่ะ
I play
ไม่
ไม่ไม่
Pokemon
ใช่
เราทำอะไร
Go every day.
คนนี้ไม่ใช่ตำรวจหนู ก็ไม่ใช่ลูก
I play Pokemon Go.
ไม่ต้องมาเล่นกับเหี้ยแบบนี้
I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go.
อ่าไหนตัวปากดีวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีหาศึกตูดวิ่งหนีเอาวิ่งหนีดิวิ่งหนีดิหนีดิ